มีนักปฏิบัติท่านหนึ่งชอบไปวัดถือศีลสวดมนต์นั่งหลับตาภาวนา อยู่คนเดียวเงียบๆไม่สุงสิงกับใคร วันหนึ่งได้รับการปฏิบัติจากคนที่รู้จัก ซึ่งตนเองรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม มีความรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ ก็ตีโพยตีพายโทษคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ทำไมคนนั้นทำกับฉันอย่างนี้ ทำไมคนนี้ทำกับฉันอย่างนั้น แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติที่ผ่านมายังผิดอยู่อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะแม้แต่เรื่องหลักกฎแห่งกรรมง่ายๆยังสอบไม่ผ่านเลย